โจโจเหมือนจะไม่รับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยเธอกำลังล้างผักอยู่แต่จู่ๆเธอก็ถูกฉินเยี่ยนดึงเอาไว้และแย่งกะละมังไปจากมือของเธอฉันทำเอง ขณะที่พูดนั้นเขาก็เหลือบมองไปที่มือของเธอ โจโจตั้งสติกลับมาได้พร้อมกับยื่นกะละมังให้เขาด้วยรอยยิ้มก่อนจะเงยหน้าขึ้นและพูดอย่างนุ่มนวลว่าขอบคุณค่ะลุงสาม จากนั้นเธอก็เดินวนไปมาพลางเอามือไพล่หลังราวกับเป็นผู้ดูแลตัวน้อยอย่างไรอย่างนั้น ลุงสามล้างผักได้สะอาดมากเลยค่ะ ลุงสามกวาดพื้นได้สะอาดจริงๆโอ้น้ำที่ลุงสามต้มหวานเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย หนูน้อยตามเขาราวกับเงาตามตัวไม่ว่าเขาจะทำอะไรเธอก็จะชมเขาทุกอย่างเธอชมจนฉินเยี่ยนแทบจะตัวลอยอยู่แล้วจะนะกระทั่งเขาเริ่มล้างจานถึงได้รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไป555ฉินเยี่ยนเริ่มสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเมื่อถูกชื่นชม มันได้ยืนยันแล้วว่าผู้ชายนั้นแพ้คำชมดูสิเขาถูกหลอกให้ทำงานจนเกือบจะเสร็จแล้ว ฉินเยี่ยนฉินเยี่ยนนายถูกหลอกแล้ว ฉินเยี่ยนคงอยากจะบอกว่าอย่าห้ามฉันฉันจะฟังโจโจชมฉัน ลู่เหยียนวี่และปันซือหยีเอามือขึ้นมาปิดปากของตัวเองพลางยิ้มออกมาโจโจเป็นปีศาจตัวน้อยจอมเจ้าเล่ห์จริง ฮ่าฮ่า ฉินเยี่ยนยังคงไม่รู้ตัวหลังจากที่เขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็ยังรู้สึกไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นักเพราะเขาไม่เคยถูกโจโจพูดชื่นชมแบบนี้มาก่อนเลยหรือแท้จริงแล้วเขามีพรสวรรค์ในการทำงานบ้านกันแน่นะ โจโจตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งหมดอีกครั้งก่อนจะพยักหน้าอย่างพอใจและเมื่อได้กลิ่นหอมของอาหารโชยมาหนูน้อยจึงรีบถือชามข้าวไปที่โต๊ะอาหารเพื่อรอกินข้าวอย่างใจจดใจจ่อ ฝีมือการทำอาหารของชินเอ๋อนั้นไม่ได้เสียเปล่าเลยจริงๆและราคาก็คุ้มค่ากับปริมาณอีกด้วย ส่วนอวีเจอนั้นทำอาหารได้ไม่เลวเลยเช่นกันทั้งสองคนทำอาหารเต็มโต๊ะไปหมดและทุกคนก็กินข้าวด้วยกันอย่างอร่อยอร่อย โจโจกอดชามข้าวเอาไว้ก่อนจะตักข้าวยัดเข้าปากพลางเคี้ยวจนแก้มทั้งสองข้างป่องหนูน้อยชำเลืองมองไปยังอวีเจออย่างไม่ได้ตั้งใจทันใดนั้นหนูน้อยก็ขมวดคิ้วเมื่อเห็นระหว่างคิ้วของเขาดูมืดผิดปกติไป นี่คุณอวีกำลังจะเจอเรื่องร้ายทั้งยังเกิดจากคนใกล้ตัวอีกด้วย อันหยาลอยเข้ามาก่อนจะพูดอย่างกระตือรือร้นว่าแม่คิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับหลินหวานก็ได้นะ เมื่อครู่นี้เธอเดินไปรอบๆและบังเอิญได้ยินทีมงานคุยกันเธอจึงตามไปสืบดูจึงได้รู้เรื่องทุกอย่างทั้งหมดแล้วว่าครั้งนี้หลินหวานเสนอตัวที่จะมาเอง ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเคยถูกคุกคามมาก่อนจริงๆคิดว่าทั้งชีวิตนี้เธอยังอยากจะเจอหน้าคนคนนั้นอีกหรือมีใครที่ไหนบ้างที่จะเสนอตัวเข้ามาหา จากประสบการณ์ที่เธอเคยรับรู้เรื่องแบบนี้มาหลายปี เธอคิดว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ ฮ่าฮ่า โจโจพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะกระซิบไปว่าแล้วเราจะทำอย่างไรดีคะ อันหยาชำเลืองมองไปยังตากล้องเธอมีวิธีแล้วพลางมองไปที่โจโจราวกับจะบอกว่าวางใจได้ก่อนที่เธอจะยืดอกขึ้นและพูดว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่เธอ จะมารังแกพ่อของเพื่อนลูกสาวเธออย่างนั้นหรือฝันไปเถอะ โจโจมองเธอด้วยสายตาที่ชื่นชมดีจังเลยที่แม่ของเธออยู่ที่นี่ด้วย สองแม่ลูกสบตากันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลอบมองไปที่หลินหวานอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หลินหวานไม่รู้ถึงเรื่องนี้ในตอนนี้เธอคิดเพียงว่าจะแก้แค้นอวีเจออย่างไรเท่านั้น เพราะเธอได้ยินมาว่าผู้กำกับหลิวได้เชิญเขาให้ไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่อยากจะกลับเข้าวงการอย่างนั้นหรือฝันไปเถอะ ครั้งนี้เธอจะทำให้เขาสูญเสียชื่อเสียงและหายไปจากวงการอย่างถาวรเลยคอยดู เธอมีวิญญาณชั่วร้ายอยู่ภายในจิตใจแต่กลับคาดไม่ถึงแล้วว่าจะมีวิญญาณจริงๆคอยติดตามเธออยู่ อัญญานั่งไขว่ห้างอยู่กลางอากาศพลางเฝ้ามองเธออยู่อย่างใกล้ชิด ผู้หญิงคนนี้แค่มองก็รู้แล้วว่าเธอนั้นไม่ใช่คนดี อัญญาคอยเฝ้ามองเธอและอยากรู้ว่าเธอกำลังจะทำอะไร